ต่อเนื่องมาจากเนื้อเรื่องเมื่อวานนะครับ ถ้าเรายังจำกันได้ จะมีบทสนทนาของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เอ่อ แล้วจะมีโผล่เข้ามาว่า unser Zelt อะไรเงี้ย ที่แปลว่าเต็นท์ของพวกเรา หรือว่า eure Schlafsäcke ที่แปลว่าถุงนอนของพวกเธอนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาต่อกันที่คำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่ง เอ่อ จากไตเติลที่เราเห็นมาเมื่อกี้ก็จะเรียกว่า Possessivartikel ก็เป็นคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของในภาษาเยอรมัน ถ้าเราย้อนกลับไปดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟังหรือสิ่งที่กล่าวถึง ก็จะมี ich du er sie es wir ihr sie sie นะครับ คำเหล่านี้ก็จะมีคำที่ใช้แทนหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของที่แตกต่างกันออกไปตามตารางที่ลิสต์มาให้ดูข้างล่าง ก็คือถ้าเราพูดถึงสิ่งของที่เป็นของเราเนี่ย ถ้าพูดถึง ich ก็จะเป็น mein du เธอ ถ้าเป็นของเธอก็จะเป็น dein er เขาผู้ชาย ของเขาผู้ชายก็จะเป็น sein sie ของเขาผู้หญิง เอ่อ ก็จะเป็น ihr นะครับ <laughs> แต่ละตัวก็จะมีอะไรที่แบบว่านะ แตกต่างกันออกไป เหมือนกับเรียนคณิตเลยเนาะ เรียนภาษาเยอรมันก็ต้องท่องสูตร ท่องให้ได้นะครับ ท่องไป ไม่ต้องบ่น <laughs> sie ihr ของเธอ ของเขาผู้หญิง es ที่แปลว่ามัน ก็จะเป็น sein แปลว่าของมัน หรือว่าของเขา ของเด็กคนนั้น อะไรเงี้ยเนาะ ต่อกันที่ฝั่งขวาเป็นพหูพจน์ ฝั่งซ้ายเมื่อกี้เป็นเอกพจน์ จบไปละ ต่อไปเป็นฝั่งขวาพหูพจน์ wir พวกเรา ถ้าเป็นของพวกเราก็จะเป็น unser ihr พวกเธอ ของพวกเธอก็จะเป็น euer แล้วก็สีของพวกเขาก็จะเป็น ihr แล้วก็ของคุณ เอ่อ ก็จะเป็น ihr เหมือนกัน แต่ว่าสะกดด้วยตัวใหญ่ เหมือนกับสีที่แปลว่าคุณ ทีนี้ความยุ่งยากของมันเนี่ยยังไม่จบแค่นั้น จะมีแบบว่าสลับซับซ้อนลึกเข้าไปอีก ก็คือในแต่ละตัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น เอ่อ คำนามแต่ละเพศด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น คำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของอันแรก mein ที่แปลว่าของฉันเนี่ย เราจะไม่ได้ใช้แค่ mein เหมือนในภาษาอังกฤษอย่างเดียว ภาษาอังกฤษจะแบบ my นั่น my นี่ก็คือของฉันทั้งหมดเนาะ แต่ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็นแต่ละเพศตามคำนามด้วยนะครับ ย้อนกลับไปอีกก็คือคำนามในภาษาเยอรมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามเพศ masculinum ก็คือคำนามที่เป็นเพศชาย เราจะใช้ article คำว่า der เนาะ แล้วก็ femininum ก็เป็นคำนามที่เป็นเพศหญิง ก็จะใช้ article die แล้วก็ต่อไป neutrum เป็นเพศกลาง จะใช้ article das เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเราจะใช้คำว่า mein ที่แปลว่าของฉันเนี่ย ถ้าใช้กับคำนามที่เป็นเพศชาย ก็จะเป็น mein mein แต่ถ้าเป็นคำนามที่เป็นเพศหญิงก็จะเป็น meine แล้วก็คำนามที่เป็นเพศกลางก็จะใช้คำว่า mein เหมือนกับคำนามที่เป็นเพศชายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะมี mein meine แล้วก็ mein นะครับ เรามาดูตัวอย่างข้างล่าง das Zelt Zelt ที่แปลว่าเต็นท์เป็นเพศกลาง มี article เป็น das ประโยคข้างล่างมันก็เลยกลายเป็น mein Zelt ist nass อย่างเงี้ย เราจะบอกว่าเต็นท์ของเรา เต็นท์ของฉันเปียก เอ่อ มันก็เลยกลายเป็น mein เพราะว่าเราสังเกตตรงคำนาม das มันใช้คำว่า mein มันก็เลยกลายเป็น mein Zelt ist nass หรือว่าคำนามที่เป็นเพศหญิงนะครับ ที่เราเคยเรียนไปก็คือคำว่า die Katze die Katze แปลว่าแมวเนาะ เวลาเราจะบอกว่าแมวของฉันน่ารักอะไรเงี้ย แมวของฉันก็จะเป็น meine Katze เพราะว่าเอ่อ Katze เป็น die ก็เลยกลายเป็น meine Katze ist süß ก็แปลว่าแมวของฉันน่ารักหรือว่าหวานแหวว <laughs> อะไรเงี้ย ต่อไปเป็นคำนามที่เป็นเพศชายกันมั่งนะครับ Vater ที่แปลว่าพ่อ ก็จะเป็น der Vater der Vater พ่อ พ่อของฉันก็เลยกลายเป็น mein Vater mein Vater ist groß พ่อของฉันตัวใหญ่มาก ถ้าสรุปมันก็เลยจะกลายเป็นดังตารางข้างล่างนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็คือเอ่อซ้ายมือเป็นเพศชาย ตรงกลางเป็นเพศหญิง ขวามือเป็นเพศกลางนะครับ mein meine mein แปลว่าของฉัน dein deine dein ของเธอ sein seine sein ของเขาผู้ชาย ihr ihre ihr ของเขาผู้หญิง sein seine sein ของมันนะครับ ยัง <laughs> แค่นั้นยังไม่พอ ยังไม่จบแค่นั้น เมื่อกี้เป็นเอกพจน์ ต่อไปมีพหูพจน์อีกนะครับ เอ่อ unser unsere แล้วก็ unser ที่แปลว่าของพวกเรา ของพวกเรา เอ่อ สังเกตตรง femininum femininum เพศหญิง ก็จะเติมตัว a เข้าไปด้านหลัง เป็น unser unsere แล้วก็ unser เสร็จแล้วทีเนี้ยมาดูตรงคำว่า euer ที่แปลว่าของพวกเธอ ก็จะเป็นอะไรที่แตกต่างกันอีกละ ก็คือ euer มันจะเป็นสะกดด้วย a u a r ใช่ไหม เสร็จแล้วมาดูตรงที่ femininum มันจะสลับกันจาก a u a r เป็น a u r a เป็น eure จาก euer เป็น eure แล้วก็ euer ของพวกเธอ ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าทำไม ใครๆเขาถึงพูดกันว่าภาษาเยอรมันแม่งโคตรยากเลย แล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วตัวเราเองตอนเรียนตอนแรกเนี่ยก็แบบว่าแม่งโคตรเกลียดกูโคตรเกลียดภาษาเยอรมันทำไมกูต้องมานั่งเรียนภาษาเยอรมันอะไรเงี้ย แต่ว่าถึงตอนเนี้ยบ่นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วท่องไปเลย นั่งท่องไปตามนั้นในที่สุดคุณก็จะได้เองนะฮะเป็นกำลังใจให้อ่ะต่อ สองตัวสุดท้ายละอ่ะฮึดสู้ เอีย อีระ เอีย ก็แปลว่าของพวกเธอ เอ้ยไม่ใช่สิ ของพวกเขา แล้วก็สุดท้ายก็เป็น เอีย อีระ เอีย แปลว่าของคุณนะครับ ก็จบแค่นี้ อ่า สุดยอด